ล่าหน่อยพูด
ใช่เจ๊ปะ
กู้ภัยคนที่ไปสนามบอลวันนั้นน่ะ
อ่าโอเคงั้นรอดไป
ใช่ป่ะเนี่ยจำได้ ใส่แว่นน่ะ
ใช่หรือเปล่า
เปิดแล้วเปิดแล้ว
คนละคนเปล่าตานย้อนจำผิดปะเนี่ย
ทานข้าวแล้วค่ะ
ใช่เปล่า
เราถอดแว่นใช่
ใช่เปล่า
แม่ และแต่ก็มันเอาทุเรียนมาแกล้งหนู
ได้เหรอ
พี่โอ๊ตผมเอาทุเรียนมาฝากทุเรียนมาฝาก
เจ๊
ภาษาล็อกรถแล้วดาแม่เปิดกระจก พี่โอ๊ต
ส่งไปแล้วเมื่อเช้านี้
พี่โอ๊ตเนี่ยผมให้พี่โอ๊ตคนเดียวเลยเนี่ยผมไม่ให้ใครเลยเนี่ย
เราต้องกวาดทุกจังหวัดไงเดี๋ยวมันี
ใจด
เรื่องเล่า
แตงอะสองคนใหญ่อ้วนเดินมาเลยเนี่ยผมเป็นห่วงพี่โอ๊ตนะเนี่ยผมเอาทุเรียนมาให้
ไอ้อ้วนรอที่ร้านไอ้แตงรอที่จวนผู้ว่าเลย
เออเออ
มาเป็นกล่องเลย สักหน่อยสักหน่อยนี่ปิดกระจกเงียบ
พี่แบบน้ำก่อน
อ๋อไม่อาบน้ำเหรอ
ยัง เรามัน
ไม่กินค่ะพี่โอ๊ตไม่ไม่ชอบกิน
ต้องสะอาด
เอา
ไป
ทุเรียน
ทุกจังหวัดเลย
ไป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 อ้อแออยู่ไป
แล้วเราไปเจอที่สนามเจอที่ไหน
ไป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 มา
ก็ไปพร้อมกันเลย
โอ้ยอย่ามาลากฉันไปเหนื่อยเด้อ
อ้อ มา อ้อแออ้อแออยู่ไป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 
อันนี้นั่งอยู่เฉยๆไลฟ์ได้ค่ะ
แม่กินข้าวอ่ะ
ใครรับงานไว้ก็ไปทำหน้าที่
เดี๋ยวอีกสิบห้านาทีก็ต้องลงไลฟ์ค่ะ
เออเออเออ
เพราะว่าจะพาน้องออกไปทานข้าว ขอบคุณค่ะ
เออเออเออผมดำ
ยังค่ะ กำหนดการไปทานข้าวบ่ายโมง
ใครรับงานไว้ก็ไปทำหน้าที่ตัวเองนะคะ
นู่นนู่นเดี๋ยวเขาลงมาต้องถามคนนู้นน่ะ
อะไร
ขอบคุณค่ะ
เขาโทรตามตั้งแต่เช้าตอนหกโมงเขาบอกว่ารถจะออกแล้วใครรับงานไว้ก็ไปเดินสายให้
ใช่ค่ะ หนูฝากพี่โทนเอาพี่ชายมาด้วย
พี่โดนอยู่ไหนแล้ว
ใกล้ถึงแล้วนะ ถ้ากลับทางลูกส่ง
นะ
ทานเยอะค่ะ
นึกว่าทิ้งอีกแล้ว
เดินมั่วหมดแล้วน่ะ
น้องชอบกินทุเรียนทอด โค้ชชวนป้อมกินหรือเปล่าหุ่นเดียวกันเลย
ฮะ
เขาบอกป้อมกับโค้ชหุ่นเดียวกันตอนนี้
ไอ้ป้อมเหรอ
ชวนเออ
พี่ว่าขยะลดน้ำมูกดิ
พ่อมันใหญ่ขึ้นเยอะเลยนะ
อืมต้องรีบไอ้ฟี่อยู่เนี่ยไม่วิ่งไหวแล้ว
อืม
ไอ้ฟี่ไอ้ป้อมไอ้เฮียเนี่ยไอ้ยักษ์เขาต้องรีบลงอีก
ฟี่ไปสิบเจ็ดโลแม่ ขอยืมกล่องส้มหน่อยแม่
ไอ้ยักษ์มันดูไม่ออกไอ้ยักษ์ดูไม่ออกเพราะมันสูงแต่ไอ้ฟี่เนี่ยไอ้ฟี่เนี่ยมันยังไม่
โคตรใหญ่เลยอะ เออถูก
ใช่
สูงไอ้ไอ้ป้อมเนี่ย
ไอ้ป้อม
ยักษ์ก็
นั่นเลย
มาตันเลยอะ
ยักษ์ก็แปดสิบเจ็ดเท่ากับฟี่
แต่ยักษ์มาสูงไง
ยักษ์มันสูง
ใช่
แล้วไอ้แล้วไอ้เจอไอ้ป้อมอ่ะไอ้ป้อมมันรู้เลยว่าอ้วน
โอ
ใช่
ตันเลย้อ่ะ
ย
ดูขาดิ
ขาเบลเลอร์
ไอ้นี่นะก่อนไอ้กายอ่ะ
เดี๋ยวมัน
แม่
เดี๋ยวเดี๋ยวมัน
ไอ้ลูกเขียงหมูอ่ะประตู
อ๋อ
เดี๋ยวมัน
อ่ะ
อ๋อ
จะวิ่งไม่ออกเนาะ
โอ้โหนั่นน่ะอึดเลยน่ะ
ใช่มันขยับตัวมันช้าเลยมันดู
ระดับตัวช้า
เออ
ช้าเป็นช้าไปเลยอะ
ใช่
ก็ที่โค้ช
จากจากที่เมื่อก่อนมัน
โค้ชที่สอนประตูบอกรอบที่แล้วอ่ะเฮ้ยมึงต้องปรับปรุงตัวมึงนะมึงมันแน่นเกินไปแล้ว
โอ้
อ้วนอ่ะ
มันไม่ไหวแล้วมันช้าเกิน มันก็ครับครับครับเขาบอกแดกกินห้ามื้อ
แดกแม่งมันผมว่านะผมบอกซ้อมซ้อมอะไรเงี้ยมึงจะมากินอาหารเสริมมามันไม่ช่วยอะไรหรอก
มันไม่เกี่ยว
ผมว่าไม่เกี่ยวมึงจะมาลดอาหารเนี่ยมึงซ้อมหนักเนี่ยกูถามว่าการที่ซ้อมหนักเนี่ยมึงคุมได้เท่าไหร่
ใช่
ไม่ใช่จะไปเสริมเป็นไข่มึงไปต้องการกล้ามเนื้อ
ใช่
ไม่ได้
ไม่ใช่มึงไม่ใช่เล่นฟิตเนส
ไม่ได้มันไม่ได้เล่นเฉพาะ
มึงจะไปกินเวย์มึงจะไปเปลี่ยนผมว่าไม่ได้ช่วยหรอก
อีกหน่อยเท่าแอดแล้ว
กินเวย์ไอ้เหี้ยกินเวย์มันสำหรับพวกเล่นฟิตเนส
เดี๋ยวกลับ ตัวใหญ่เลย กินเว
มึงจะเพิ่มกล้ามเนื้อแต่เรามากินเวย์ตามเขาสองสามพันไอ้เหี้ยแต่มึงซ้อมแบบเนี้ย
จะ ใช่แล้วจะใหญ่กว่าเก่าอีก
ใช่
กินเวย์อะไรอ่ะ
กินกินเวยิ่งใหญ่กว่าเก่าอะเพราะว่ามันไม่คุม
ผมเห็นน่ะตอนก็ผมเล่นอ่ะกินเวย์นะผมซ้อมสโมสรกินแล้วเล่นเวทขึ้นนะแล้วพอเราเลิกกิน
ใช่ เด็กนั่งติดสนาม
ไอ้เหี้ยแต่กล้ามเนื้อมีอ่ะพอเราเลิกกินเวย์แม่งกลายเป็นหย่อน
ทุกคน
ยืดหมดเลย
วันเนี้ย เดี๋ยวมีกินอยู่
ก็มันหายไปแล้วไง
กินอีกสามรอบนะอีกสี่รอบนะ
หนังที่มันบางเนี่ยมันตึงออกมามันก็หย่อนแค่นั้นเอง
อืม
จานยองสนามอยู่ที่ไหน
เนี่ย
เจ็ดร้อยเมตรเลยเนี่ย
เอาเหรอ
เนี่ย
เนี่ยแม่ตรงไปเนี่ยวิ่งสุดตรงไปแล้วเลี้ยวซ้ายก็เจอสนามแล้ว
อ้วนนะอ้วนขึ้นกันทุกคน
ห้องสนามสวยมาก
ใช่
มีโค้ชคนเดียวที่รักษาสภาพร่างกายได้ดีมาก
แม่
แล้วก็หน้าตา balance มาก
สุดยอด
ใช่เดี๋ยวรอรอฟิตเนส
คนเทก็มา
พีคไม่ผอมนะคะ มาอยู่ใกล้ๆมาเลยพีคไม่ผอมลงค่ะ
ไอ้แตงก็ผอมค่ะ
ค่ะ
เออถ้าหุ่นแล้วก็ผอมไอ้แตงอ่ะ
พีคนี่อ้วนเออพีคนี่ พีคนี่ตาปิดแล้วทุกคน
ไอ้ป้อมไอ้สัตว์มึงแบ่งเนื้อไปให้ไอ้แตงนี่เลย
ไอพีคก็ตาจะปิดแล้วนะแก้มเกิมออกอ่ะ โอ้ยป้อมอ้วนแต่เก่งค่ะป้อมเก่ง
หลา
รู้ป่ะเมื่อวานอยากกินไก่จอสเก้าไม้อ่ะ
เอาหอยพี่ดีไหม
ที่ปั๊มอ่ะ
ก็
ที่ที่โค้ชให้มันกินข้าวมันไก่
เออมันน่ากินไก่ทอดเออ
ถ้า
อ่ะ
มันน่ากินไก่ทอดเลย
ซื้อ ร้านแถมให้ยกให้
เออ
มาเอาหอยพี่อีกไม้หนึ่ง
ไอสัตว์แดกทะลุมิติเลยเฮีย ไปอีกภาคเลยมือ
หนูยังตกใจเลยอ่ะ
คนที่กินเก่งมากนะ
ตอนแรกคิดว่ามันกินแค่แปดไม้นะแม่ไก่จ้อห้าดาวไม้ใหญ่อ่ะ
อะไร ใครกิน
ยักษ์แล้วพี่บอกว่าแปดไม้อะไรพี่โอ๊ตมันเอาของผมไปอีกไม้หนึ่งอยากกินเก้าไม้
แปดไม้ ไอพี่เราเลยบอกผมที่หนามว่ามันเอาผมไปอีกไม้หนึ่งเก้าไม้เจ็ดที่ หลายอย่างเลย
พี่นุก
ยักษ์ขยับกลับพินาศ มาแล้วแก้วตา
อะไร
อ่านดิ
ไม่อ่าน ชอบเล่น ไอ้อะไรไอ้อะไร
พี่สิงห์โทรหาพี่บิ๊กหน่อย พี่นุก มาถึงใต้แล้วเนี่ย
นี่ตกลงเรามาสั่งแฟนหรือมายืนหัวเราะไว้อยู่
โน
ถามให้ดูก่อน
โอ้ไม่ต้องรีบเรื่อยๆสบายสบาย
ดีขึ้นแล้วค่ะน้องดีขึ้นแล้วค่ะ
อะไรนะ อะไรนะจะกลับเลย <laughs> ได้มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆอ๋อ ไหนขอคุยกับคนขับรถหน่อยดิให้วนกลับเลยได้ไหม หรือ
บอกโค้ชอย่ามาออแอ
น้ำตาจะไหล ก็ชั่ว <laughs> เออ ไปเลยจะหาพีให้
ถ้าน้องแตงกินเยอะแบบเจ้ายักษ์จะดีมากเลยแตงกินนิดเดียว
มันดม
มันดม
ไม่ได้กินนะแจ๊คอะ
แตงกินนิดเดียว
มันกินมันกินสองคำมันก็ดมแล้วแจ๊คไม่เอาละ
อืม
เออ
มันนั่ง
ได้หมดได้หมดมาเหอะ
แล้วก็ไม่เอา
มันไม่ยอมกินเอาไงเนี่ยมันไม่ยอมกิน
อืม ไม่ต้องรีบเตะทุ่มหนึ่งครับครับ
ไอ้แตงอะต้องมีอะไรที่กินกับข้าวหรือเปล่าให้คนผัดอะแล้วก็ยัดอะไรเข้าไปแบบว่าแบบ
อยู่ที่ข้างๆโรงแรมเนี่ยแล้วเดี๋ยวเที่ยงครึ่งใช่เที่ยงครึ่งจะเอาเด็กไปกินข้าว
เสริมนู่นเสริมนี่ไอ้คลุกเข้าไปกับข้าวนะให้มันแดก
แต่ยังไม่รู้ว่าที่ไหน
เออจานย้อดิ
ถ้าถ้าอย่างนั้นมันไม่มันมันมัน
มันไม่
อืม
มันไม่กินหรอก
กิน
มันไม่ได้อะไรเข้าไปหรอกใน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 
มาโรงแรมก่อนเลยที่เหลือค่อยว่ากัน
ในสารอาหารน่ะมันไม่มีไอ้แตง
อืม
ใช่ครับตามหมุดนั้นเลย
อ่ะคือ ก็เป็นพวกไอ้ยักษ์เนี่ยต้นอ้วนเนี่ยไอ้ฟี่นะ
ครับ
แนะนำให้ซื้อยาถ่ายพยาธิกิน
เออ
เนี่ยเรื่องสำคัญ
จริง
แต่แตงเคยกินแล้ว
มัน บ้างนะแต่พวกผมผอมเนี่ยมันไม่มีพยาธิหรอกไอ้พวกแตงมันมันไม่ค่อย
อืมมันไปกินอะไร
ใช่
ไม่มีอะไร
แล้วยิ่งเอาพยาธิเข้าไปพยาธิแดกเข้าไปผอมไปอีก
ไม่มีอะไรให้มันจ้วงแล้วพยาธิอ่ะ
ตอบก่อนคิดถึงไหม โค้ชไหนตอบภาษาหน่อยดิ
ไอ้แล้วก็แบบเงี้ย อะไรอ่ะ
เขินเลย
พี่นุกอะคิดถึงเปล่า
คิดถึงใครจะพูด
<laughs> ยังไม่ได้พูดถึงคนเลยเนี่ย
ร้อนร้อนร้อน
เราชอบออกอาการออกตัว นะ
นิ่งไว้ดินิ่งไว้
จานย้อมไม่ต้องจัดการแล้วดิจานจัดการเรียบร้อยแล้ว
ครับเนี่ย
บ้านนู้นอะ
แม่ยูมา
อ๋อตัวเปิด
แม่ยู
แม่สวัสดีค่ะคุณแม่
แม่ยูแม่ยูไปหาสุลต่านมาป่ะ สวัสดีค่ บอกก่อนเร็ว เชิญชวนมาดูบอลเย็นนี้
ดูผมด้วยครับ
ไม่เกี่ยวกันเชิญชวน เอฟ ซี เฉย
เร็ว เชิญชวน
ดรสวัสดีค่ะ
เย็นนี้มีอะไรเร็ว
ก็มีบอลเตะก็มีข้าวกิน
อ่า
แล้วกลับโรงแรมนอน
วันนี้มีเซอร์ไพรส์อะไรเร็วเร็ว
ตัดบทตั้งง่ายเกิน
โอ้ก็มีอะไรเย็นนี้
มีบอลเตะก็รู้แล้วว่ามีบอล
มีฟุตบอลครับมีฟุตบอลครับแล้วก็กินข้าว
เชิญชวนดิเชิญชวน
เชิญชวน
เชิญชวนมาดูฟุตบอลแล้วก็มากินข้าวนะครับแล้ว
ดูผม
ดูใครมาดูใคร
ก็นอน
มาดูผมมาดูผม
มาดูใคร
มาดูน้องๆ
มาดูผมด้วยครับ
หมอนทองนะครับ
มาเลยค่ะ มา
มาดูผมด้วย
ขี่มาเลยขี่มาเลย มาดูผมด้วย
เออ
มาดูทำไม
เอา
ดูน้องๆ
ดูผมโดนเตะไง
มาดู มาดูอะใครอยากดูโค้ชโดนน้องยำให้มาเย็นนี้
เออ ใช่
มาโดนน้องยำ
อ่ะ อ่ะแล้วบอกเลยอ่ะ
มามัดผมแล้วทีเนี้ย
ไม่ไม่เป็นไม่เป็นความลับละ ใครอยากดูโค้ช
เอาแล้ ว
โดนเด็กๆโดนอ่ะ
โดนแน่วันนี้โดนแน่
แล้วโค้ชนึกสภาพดิไอ้ฟี่ แล้วใครดิฟ
พวกนั้นมันมีแต่กำลัง
อ่า
สมองสู้โค้ชไม่ได้หรอก
เนี่
อ้าวแล้วถ้ามันวิ่งมาแล้วเสียบโค้ชอ่ะ
ยน่ากินข้าวเจอ
โค้ชหลบก่อน
อ่ะแล้ว
อืมหลบให้ทันเถอะวิ่ง
แล้วมันทุ่มอ่ะ
วิ่งทันหรือเปล่า
ไม่ได้กินหรอกไม่ได้กินโค้ช
แล้วไอ้ยักษ์เตะช้อนอ่ะ
โอ้โห มึงได้เจอกูแน่ยักษ์ถ้ากูถ้ากูลอยเมื่อไหร่มึงโดนแน่
เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้แตงหลอกให้หัวทิ่มเลยเดี๋ยวก่อน
เออโค้ชแล้วถ้าเกิดว่าแบบไอ้ป้อมมันทำแบบจะเตะกำแพงก็เตะอัดโค้ชอ่ะ
ก็มีบ้างอ่ะ มีวิ่งไปชนไหลบ้างอ่ะ มีมีปะทะกันบ้างเอา
ใช่ใช่
มีคนใส่กันปะ
เสื้อขาย
อ๋อมีค่ะมีเอาไซส์อะไรคะ
ทีเด็ดเลยนะทุกคน
นอกสนามมาคือคือโค้ชกับนักเตะฮะแต่ในสนามมาคือศัตรูฮะ
น่าจะเป็นสี่เอส ค่ะสี่
เออ
สี่สี่
วันนี้นะใครอยากดูโค้ชโดนพวกเด็กๆสอยนะ
เอสก็ห้า เอสค่ะ
มาเจอกันได้สนามนี้
ในสนามจะหัวทุกคนเลย
เออ
เป็นไงล่ะ งั้นถ้าเกิดมันโหดกลับอ่ะต้องยอมรับมันจะได้อ่ะ
ก็ก็โดนนี่
อุ้ย มันจับไปอ่ะ
อ่าฝากฝากมาเชียร์โค้ชหรือเชียร์เด็ก
เชียร์เด็กๆไม่ต้อง
อ่าไม่เชียร์โค้ชเหรอ เอาอยู่ว่ะ
อะไรเอาอยู่ป่ะ
วันเนี้ย
รวมไปหมดแล้วเนี่ย
ไอ้พวก ไอ้พวกเด็กๆอ่ะ
คำตอบมาเอาอยู่ว่าเอาเอาใครเอาอะไร ไอ้พวกเด็กๆไม่เท่าไหร่หรอก
ดีดเลยฮะดิงี้งี้เลยฮะ
บอกไว้เลยนะถ้าเล่นหน้านะวันนี้ต้องมีหนึ่งลูก
อืม
ต้องยิงหนึ่งลูก
ให้ได้หลังอ่ะ
นี่
ไม่รู้ว่าเล่นตำแหน่งไหนแต่ต้องยิงหนึ่งลูกวันนี้
จัดไป
อ่า แล้วฝากถึงฝากกอล์ฟด้วย
ประกอบนะ อย่าประมาทนะ เห็นช้าๆแบบนี้แต่พิษภัยพิษสงอะไรร้ายแรงมากนะ
เฮ้ย
ฝากกันด้วยนะ
อ่ะ
เดี๋ยวจะยิงให้ดู
นี่ฝากกอล์ฟก็ฝากกอล์ฟเถอะวันเนี้ย เจอโค้ชแน่
โดน
นี่ วันนี้ใครอยากดูนะ โค้ช
เฮียไม่ได้พูดพอลงไปไอ้สัตว์แม่งสองนาทีออกไอ้เหี้ย
หัวเลยนะ
วันนี้นะ
เดินมาถึงก็เป่าปี๊ดออกก็เปลี่ยนตัวจบเลยนะ
คุยทำไม
ไม่ใช่เขาไม่เห็นคอมเมนต์หรอกเพราะว่าเมื่อกี้โอ๊ตเปิดกล้องหลัง เมื่อกี้โอ๊ตเปิดกล้องหลังโอ๊ตอ่านอยู่คนเดียว คนไม่เห็นคอมเมนต์ เขาบอกโค้ชเจอหนาวแน่ ใช่นี่โค้ชกับน้องๆ <laughs> คิดถึงไหม
พี่เสร็จแล้วไปเถอะ
คิดถึงไหม
คิดถึงอะไร
เนี่ยแหละจังหวัดเนี่ยจริงโค้ชเตะเออโค้ชโดนเด็กลุมแน่
ว่าเอาต้มมาต้มเลย
โค้ชโค้ชเขาลงเตะกับทีม วี วี พี ไง แล้วโค้ชต้อง เตะกับน้อง แล้ววันเนี้ย เป็นวันที่เด็กรอคอยเลยทุกคน ยังค่ะ ยังไม่ได้กิน แม่แวว เมื่อกี้มีคนบอกว่าแม่แววมาดูเหรอ พี่นุกพี่นุกมาไหมคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ เขาอ่านคอมเมนต์อยู่ค่ะเมื่อกี้เนี่ยเขายิ้ม ค่ะ ใช่ เป็นคู่แข่งไม่พอยังต้องขับรถให้น้องนั่ง เด็กๆขึ้นไปนอนค่ะกำลังไปปลุกน้องลงมาทานข้าว ค่ะ
ไม่ได้เดี๋ยวใจสั่นนะสิ กินกินเยอะไม่ได้ใจสั่นครับ
อร่อยเมื่อกี้ผมกินเบอร์รี่
เออจะกินอย่างอื่นได้ไหมครับ
ได้ได้มีเยอะแยะเลย
นี่ค่ะ เสีย
สวัสดีครับ
เสียปอกค่ะ
สุลต่าน
เรือสุลต่านนะ
พี่ยศไอในห้องนี้เขามีน้ำแข็งขายหรอพี่
มีอะไรนะ
ในในในล็อบบี้มี
น้ำแข็งเหรอ ไม่มี
ไม่มีอ่ะ ไอร้านที่เราไปกินข้าวไกลไหม
พ่อจะเอาน้ำแข็งใช่ไหม
ใช่
ให้น้องกู้ภัยไปซื้อให้ไหม
บอลอ่ะผมก็มีมอเตอร์ไซค์อยู่พี่ยศ
บอลไม่เจอไม่ต้องเอาเอาพ่อลงบอล ให้น้องไปซื้อน้ำแข็งให้พ่อหน่อยดิ
ซื้อน้ำแข็งเลยเหรอวะ น้ำแข็ง
น้ำแข็งพ่อจะมาแช่น้ำ
ไหนอ่ะ เออซื้อน้ำแข็งแช่เย็นด้วยไงเดี๋ยวมันไม่เย็น
ต้องยืมของโรงแรม
นี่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 ของผมมีผมไปซื้อเองก็ดีกว่าน้ำกี่บาทสองขวดกี่บาท
มันเป็นถุง
ถุงเท่าไหร่ ถุงแล้วเดี๋ยวแช่เย็นไม่ได้เองซื้อมาเองไม่ต้องบอกเขามา สองถุงหรือยี่ถุง ถุงละสามสิบอ่ะซื้อมากี่ถุงสองถุง เดี๋ยวลองติ๊บติ๊บ เออเดี๋ยวมาซื้อน้ำแข็งก่อนเอาตัวนี้ด้วยนะ ก่อนเดี๋ยวมาเอาเอาน้ำแข็งก่อนดึงดึงให้ตึงดึงให้ตึง พี่
วันนี้มีพี่บอลจะเอาน้ำ
เฮ้ยเดี๋ยวมีคนนึงนะเป็นนักบอลเหมือนกัน เป็นเลขาใหญ่นะ
เอาเลยเอาหมดเลย
เส้นเสียวเลย
เล่นดิ แต่ยังเช้าอะไร เฮ้ย
วันนี้นะ
limited นะเว้ย
โค้ชตอบหน่อยดิว่าคิดถึงหรือไม่คิดถึงแค่นั้นแหละ
ตอบอะไร
คิดถึงไหม
คิดถึงใคร โอ้โห ไม่ไม่เอา ไม่ชอบก็บอกคิดถึงไหมคิดถึงใครคิดถึงไงไม่เอา เฮ้ยเฮ้ยนี่เดินยืนอยู่ โอ้โห
นี่ไงช้อนที่กู้ภัยชอบหายนี่มาเร็ว ช้อนที่กู้ภัยชอบหายเดี๋ยว
ซื้อนู่นซื้อนี่ให้นะ
เออ
ใจไม่ได้
นี่ งอนงอนแหละ
ก็มาแล้วเนี่ย
อันนี้เดี๋ยวไปกินข้าว
เฮ้ยแต่นี่ให้พรุ่งนี้เซ็นปุ๊บพรุ่งนี้ไป
โคตรเขิน
ไม่โดนไม่ตายเลย
อยากสักสักยันอะ
ไม่เอาแล้วพี่บอล
เขินเขิน
ไม่วันนี้มีปิดล้อมแล้วจ้ะ นางตารู้สึก
ทุเรียนเอาไว้รถไหน
เปลี่ยนทุก
ไม่รู้
อยู่รถนู้นดิ
ไม่วันนี้มีปิดล้อม
ใช่ป่ะ
ไม่รู้
เอ้า
ทุเรียนใครอ่ะ
นี่ผมอ่ะ
อยู่ในรถครับ
อยู่อยู่
รถคันไหนน่ะ
อ่า
แปดหนึ่ง รถตู้ กูว่าแล้ว
อย่าทิ้งนะ
ของรถตู้กินหมดแล้ว
อืม
หอยตู้กินหมดแล้วตอนที่เจ๊ทักมาทุเรียนอยู่หลังรถเต็มเลย
รู้แล้วแหละ กลิ่นมันใช่
อยู่ในรถรถ
อยู่บอกหัวหน้าแล้วก็
แต่เธอนะไม่ใช่
ค่ะ
อ๋อ
ใครไม่ใช่ นี่ บรกัสเมื่อกี้ขึ้นลิฟต์พร้อมพี่ป่ะ
ไม่ครับ ขึ้นลิฟต์นะไม่ใช่ลงลิฟต์
อ๋อ ไอ้นี่
เอ้า
ไอ้วาง
เนี่ยยังไม่ได้นอนเลย
คุณแก้วคุณจ้า
เขินนั่นน่ะ เขินนั่นน่ะ
แล้วแล้วแล้ว
แล้วรู้ป่ะว่าเนี่ยเราเตะกับใคร
อีกไหม
ไม่รู้
เราไปไหนพี่ไปกินข้าว
อ๋อเจออ๋อเจอจันยองหลับ
เออนี่เตะกับโค้ช แล้วเราจะจะทำยังไงกับโค้ช
ครับ
มีอะไรจะฝากถึงโค้ชเย็นนี้ไหม
เจอ
ฮะ
เจอครับ
มีอะไรฝากถึงโค้ชเย็นนี้ แล้ว
ตายโค้ชเย็นนี้มึงตายแน่ ตาย
เจอ ไม่รู้ครับ
อย่าล้มอย่างเดียวครับบอก
วิ่งไงไหวครับ
นี่ ชินจังบอกให้โค้ชวิ่งให้ไหว
เตะอาจารย์เป็นคน
อ๋อ
โค้ชอย่างเดียว
กลับไปยืนให้พี่ก็หน่อยข้าง
เออโค้ชลงกับพวกทีมหมอ
แต่ว่ารถ
พี่เตรียมยาดมไว้แล้ว
รถนี่เป็นคันคันใหม่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับคันนั้น renovate อยู่ครับ
ไม่นอนเนี่ย
พี่
ผมบอกจะไปนอนก็ลากผมมากินอะไรก็ไม่รู้ แล้วพี่สิงห์อะ ผมบอกพี่สิงห์ไปนอนก่อนนะไม่ได้ไม่ได้กินกาแฟด้วยกัน ไม่ได้นอนอีกอะ
โค้ชยังอยู่ไหมพี่จะให้กำลังใจโค้ช
แบบแบบ เอาพูดค่ะ
อะไร พูดอะไร
โค้ช วันนี้มาส่งกำลังใจให้ อย่ามาทำหน้าแบบนั้น โค้ช คนดูอยู่เยอะนะ ต้องแสดงความรัก โค้ชอย่ามาเดินหนีนะ
ไม่ไป
ไม่เดี๋ยววันนี้โค้ชวิ่งไม่ได้แน่
เออหนูเตรียมยาดมมาแล้วพี่หนู
มาไหมมาไหม มาดิ
อ๋อหนูอยากไปแต่ว่าไม่ไม่แน่เดี๋ยวหนูไปตังค่ะ
อ่าแต่วันนี้ดูโค้ชเลยไปดูในไลฟ์ได้เลย มีล้ม
เอ้า นี่ บอกบอกโค้ชไม่ต้องหน้า ไม่ต้องหน้าแดงอย่ามาทำอย่ามาทำหนีนะ อย่ามาทำอ้อแอ
เด็กมันยังไม่รู้นะว่า ว่าวันนี้ต้องเตะกับโค้ชด้วยแต่จะจะบอกเออ
เอาจริงเหรอ
ก็ พีค วันเนี้ยโค้ชต้องไปเตะบอลของพวกเองเองจะฝากอะไรถึงโค้ช
แต่เดี๋ยวนะ
เออ
เจอกัน
น้องพีคเอาให้เอาเอาให้ล้มนะ
โอ้เจอไหน
เออบอก
เออเอาเอาให้เอาให้ล้มนะ
เกตรู้ป่าวว่าวันนี้ต้องแจกกับโค้ชอะโค้ชยอกอะ
ฮะ
ฝากอะไรถึงโค้ชยอก
แก้วก็ยอกอ่ะ
เออแล้วจะฝากอะไรถึงโค้ช เออ
เดินหนีเดินหนีไปแล้วอ่ะ
พี่ วันเนี้ยโค้ชยอกเองต้องเตะกับโค้ชยอกนะ จริงแล้วฝากอะไรถึงโค้ช
เจอแม่โค้ชผมเจ็บ
เออ
ขาหลุด
เออเสียบขาหลุด
ไม่ไม่วันวันวันนี้วันนี้ใครยิงได้อัดอัดฉีดเอาให้โค้ชล้ม
เฮ้ยเขาบอกว่าอัดฉีดใครทำโค้ชล้มได้อะ เท่าไหร่พี่นุ๊ก
ห้าพันนะ พี่นุ๊กห้า
อะไรนะ
พี่ไง
พี่ต้องวันนี้ต้องเตะกับโค้ชยอกอ่ะจะฝากอะไรถึงโค้ชยอก
บอกเลยเซลคาคู่
เอา
เอาเอาให้ล้มนะน้องจีเอาให้ล้ม
นี่นี่
เฮ้ยเจอกูไปไหนวะ
โค้ชไหนทำท
อัดฉีดทำทำโค้ชล้มได้อ่ะ
อัดฉีดนะอัดฉีดเอาให้เนียน
อะไร
อะไรนะ
อะไรเรา
ห้าพันห้าพันอัดฉีดนะ
โอเครับได้
เดินไปไหนแล้วพี่โอ๊ตเดินไปไหนนะ
เดินไปนู่นยักษ์ เดี๋ยวเย็นเนี่ยโค้ชต้องเตะกับยักษ์ยักษ์จะฝากอะไรถึงโค้ช เร็วๆ
ยักษ์
พี่นุ๊กบอกว่าพี่นุ๊กบอกว่า
ยักษ์วันนี้ล้มวันนี้ล้มโค้ชนะห้าพันห้าพัน
ให้ห้าพันถ้าล้มโค้ชได้อะ พี่สวัสดีค่ะ โดนขอบคุณค่ะ
เดิน
โดนขอบคุณค่ะ
เดินเดินหนีน้องเดินหนีไปแล้วว่าล่าสุด
เออ
ไลเจกันเลยครับสวัสดีครับ
ดีค่ะพี่ พี่พี่พี่นุ๊กบอกให้ห้าพันนะพี่ เออ เอ้ยรถออกแล้ว
อร่อยลอง
โอเคพี่โอ๊ตหนูวางก่อนเดี๋ยวไว้คุยกันหน่อยค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวไว้เจอกัน
แต่หนูลงไลฟ์แล้วเนี่ยออกไปข้างนอก
ค่ะค่ะค่ะ
เพราะว่าตอนระหว่างเดินทางเขาไม่ให้ไลฟ์
ไปไหนกันนี่
ไปน้องไปหาน้องไปกินข้าว
กินข้าวอ่ะ
ใช่กินข้าว